อาการมันเป็นยังไง ถึงทุกวันนี้เป็นยังไง แม่นบ่แม่ยายโดม เป็นจั่งใดล่ะเจ้า คักบ่ คักบ่ล่ะ เออ จะแม่นคักเนาะเจ้าเนาะ ถึง 6 เดือน 7 เดือนบัดนี้ เขาเจ้าบ่เอาบัดนี้ เขาเจ้ากุดเซโน เขาเจ้าบ่เอานำเด้นี่ แม่นบ่คุณบุญคำ เขาบ่เอานำ ผู้บ่าวเขาบ่มักแม่สู เออ เขาบ่เอานำแหม เขาบ่มักแม่สู เพราะหยังบ่
มันบ่ตรงปกอะนะ มาเจอตัวจริง ทำไมตัวจริงเป็นแบบนี้นะ มันคือขี้ร้ายเหรอ มันบ่แม่น กูบอกอยู่ในเหรอเสมอ มันต้องแบบงามอะนะ ไม่ตรงปก กูจะไปบอกแม่กู อีห่ามันหน้าบ่ตรงปกเลย กูบ่เอา กูฝันร้าย อีดำ
สิเป็นจั่งซั้นตัวบัดนี้ หน้าบ่ตรงปก เขาบ่มักตัวบัดนี้เนาะ <coughs> เออ มันบ่ตรงปกนะสู อีหลี <laughs> มันบ่ตรงปก เศร้าเลยบัดนี้ เออ มันหน้าไม่ตรงปกไง
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ หน้าไม่ตรงปก เฮ้ย พอแล้ว สเปิร์มกูตายตั้งแต่เห็นหน้ามึงแล้ว สเปิร์มกูฆ่าตัวตายไปทั้งรังแล้วเนี่ย กลับบ้าน กลับบ้าน
เออ เป็นไดล่ะ สเปิร์มตายเลยจ้า ทั้งดำทั้งแหล่ เออ ถ้าบ่สดใสค่ะ เป็นไดล่ะบัดนี้ มันจะเกินเด้กูว่านี่ เออ ทั้งดำทั้งแหล่ ทั้งบ่สดใส เขาก็เมือตัวเนาะ เขากลับบ้านไง มาเจอตัวจริงแล้วเป็นไง โอ้ย ตายแล้ว สเปิร์มตายเลยค่ะ เอ้ย งอนสิบัดนี้ งอนกันเด้บัดนี้ งอนเด้บัดนี้ งอนกันเด้บัดนี้ เออ งอนเขา สิแตกเขาอยู่ในร้านก็ย่างถือจานเวินอยู่ โอ้ย อีปอบไม่หัน สิแตกเขาให้เฮ้ย สิแตกอยู่ในโต๊ะ งอนผู้บ่าวบัดนี้ ย่างเวินอยู่คือปอบไม่หันอยู่บัดนี้ บักห่าอันเว้านี่ก็จะไปฮู้จักคักฮู้จักแน่เนาะ ฮู้จักว่าเขาจะไปคักเนาะ เออ กูกับผู้หนึ่งล่ะ เสือกเรื่องชาวบ้านนี่ กูเป็นคักเป็นแน่ล่ะกูนี่ <laughs>
เธอไม่รักฉันเหรอ ฉันดำนะคะ แต่แน่นในค่ะ เธอไม่รักฉันเหรอ ฉันไปทำผมมาแล้วนะคะ ฉันดำก็จริง แต่ฉันแน่นในนะคะ แบบฟิตเปรี๊ยะค่ะ คิ้วก็ไปทำมาให้แล้วไงคะคิ้วนี้
เอ้ย เป็นใดละบัดนี้ ผิดหวังหลาย ผิดหวังหลาย อีหล่าผิดหวังหลายเนาะ อีหล่าเนาะ ฮึบๆ เด้อ ฮึบๆ เด้อหล่าเด้อ อดเอาเด้อ ตัวล่ะ ฮึบๆ ตัวล่ะอีหล่า โอ้ย ผิดหวังเนาะ ผิดหวังเนาะ ก็สิว่าผิดหวังส่ำเฒ่า ก็สิบ่ว่าจั่งซั้นดอก ก็สิอองตองอยู่จักหน่อยดอก ก็สิแหล่แน่นในอยู่หั่นล่ะ อีหล่าก็ได้ อีหล่าก็สิแหล่แน่นในอยู่เนาะ ช่วงล่างก็พอได้อยู่ดอก แต่เขาไปเห็นหน้าเขารับบ่ได้หั่นนะ มันแหล่เกินเลเวลหั่นนะ เข้าใจบ่